ลูกหลานจากบ้าน บกนนเลี่ยง คุณ น้องอุ น้องอุ มาพาลูกหลานมาได้รับความเดือดร้อนรู้เท่าบ่ถึงการ กสิแม่นภาษาจีนก็ข้าน้อยสมควรตายเป็นหมื่นครั้งแต่ครั้งนี้ขอไว้ก่อนกสิประมาณนั้นตัวพอ เออจังไดมันผิดไปแล้วเด้ ความอยากของเด็กน้อย เด็กน้อยอายุวัยคันสิว่าเด็กน้อยกับบ่แม่นมีครอบครัว รู้เท่าบ่ถึงการแล้วกัน นะยังยังต้อง อาศัยประสบการณ์ชีวิตจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีนะแก้ปัญหา ตอนแรกพยายามที่แก้ปัญหาอยู่ผมเข้าใจผมเคยผ่านตรงนี้มาก่อน คันสิว่าเว้าเรื่องผู้สาวนะเคยมีผู้สาวอยู่คนหนึ่ง สร้างหัวมันเถอะว่าเรื่องเก่าไปแล้วบอกไม่เขา ที่อยากรู้เอ่อ เคยแก้ปัญหาแบบนี้แก้บ่ได้สุดท้ายต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเขามาแก้ไขคอย ตอนแรกก็ว่ามันหัวสมองสิแตกพุ่นละ พ่วงพ่วงคิด คิดว่าสิแก้จังซั่นแก้นี่หมดปัญญาสุดท้ายได้มาปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ คอยได้แบ่งเบา ความหนักของเรื่องเล่าเบาบางลงเบาบางลงสุดท้าย ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอยแก้ไขได้ด้วยประสบการณ์ เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของกลโกงมิจฉาชีพ ผมสมมุติว่าชื่อน้องชลดาแล้วกันสมมุติสมมุติชื่อน้องชลดาน้องชลดาเนี่ยอยู่บ้านบกนนเลี่ยง อยู่ๆเนี่ย ได้มี มิจฉาชีพ สมมุติ คันชื่อว่ากอไก่กะที่ใกล้เคียงไก่โพดเอาไปไกลๆแน่จักหน่อย มีแต่กอไก่เอียงกันมีแต่กอไก่ เอาเป็นสมมติว่า A แล้วกัน น้อง A หรือ อี เอ หรือ หรือแล้วแต่สิเอิ้นว่าชื่อ A แล้วกันคนชื่อ A นี่ ทักมาทาง Messenger Facebook ทักว่าทักมาว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินหยวน เพื่อสิเอาเงินเนี่ยไปไปแลกซื้อเงินเงินหยวนหรือเงินบิตคอยน์ผมอาจจะสื่อสารอาจจะยังยังบ่ได้เต็มที่เท่าใด แต่ว่าเพียงแต่ว่าเอาละผมสื่อสารได้ ในระดับต้นในในได้ในในระดับหนึ่ง เพราะมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควร อยู่ๆมันเล่าให้กันฟังหานาทีสิบนาทีมันก็จำได้บ่หมดแล้วพอเลยคันสมัยตะกี้มันก็สิจำได้อยู่เนี่ยตอนนี้ความจำมันก็สิ หมดไปแน่ตัว เบิ่งแต่ผมโหลดมันยังโลนเนาะมันอยู่นำเฮามาตลอดชีวิตมันยังหนีทิ่มเฮาหนีเนาะเออแปลกอยู่ดิ จังได๋ยังว่าทิ่มกันหนี จนบ่มีผมพุ่นแหละอันนี้เว้าเรื่องผมเว้ากลับมาเรื่องของ น้องชลดา ก็ด้วยประสบการณ์หน่อยเขาทักเฟซมาว่า อยากให้ไป สิเขาสิโอนเงินเขามาบัญชี ของหนูแล้วสิให้ค่าตอบแทน ทักครั้งแรกเขาทดลองมาอยู่ หมื่นห้าพัน บาท เขาโอนเงินมาเขาขอเลขบัญชีโอนเงินมาแล้วเขาก็ให้โอนต่อไปเขาให้ผลตอบแทนสามร้อยแปดสิบบาทโอ้ยอยู่ดีบ่ได้เงินกับบ่หายากอยู่แล้วพอเอ้ยอยู่ๆมันภาษายืมใส่บัญชี ภาษาซ้ำนี่เฮ็ดแป๊บเดียวได้เงินสามร้อยแปดสิบบาทโอ้ยมีหน่อยตัวนั้น หลังจากผ่านการทดสอบครั้งแรกมีครั้งที่สองมานี่ครั้งที่สองมาอีกมานี่ บอกว่าขอยืมเลขบัญชีอีกเนี่ย สิมีคนโอนเงินมาให้เพื่อสิไปซื้อเงิน หยวนหรือเงินบิตคอยน์ตอนนี้โอนมาสิมีคน สมมติว่าซื้อขอไข่แล้วกัน อันกอไก่บ่แม่นได้เป็น เอ อันนี้เป็นขอไข่ละไอ้ขอไข่นี่โอนเงินให้ขอไข่โอนเงินมา สี่หมื่นห้าพัน บาท หลังจาก ได้รับการโอนเงินจากขอไข่ สี่หมื่นห้าพัน บาทแล้ว ไอ้ไอ้นาง เอ หรือ อี เอ เนี่ยเลยบอกว่าเขาจะจาก ให้โอนไปบัญชี หนึ่งบัญชีสองบัญชีสามให้โอนไปสามบัญชี เขากำหนดมาให้บัญชีหนึ่งโอนไปหมื่นเก้าบัญชีหนึ่งโอนไปสองหมื่นสี่ประมาณนั้น อีกบัญชีหนึ่งโอนไปหนึ่งร้อยบาท หลังจากเฮ็ด สำเร็จ ก็ได้ค่าตอบแทนมาอีก เท่าใดล่ะหึพันหรอหึ ประมาณนั้น ห้วย อยู่บ่ได้ก็หายากอยู่แล้วเงิน กินกอมพุ่นละขึ้นในใจปานนั้นนะกินกอมเงินพันบาท แต่ว่าเรื่องเล่าว่าได้เป็นจังซั่นครับ ต่อมามีผู้เสียหาย บอกว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวง ให้โอนเงินเข้าบัญชี ของน้อง นามสมมุติชลดานี่ล่ะ ให้โอนเงินมา บัญชีน้อง ชลดา ไปแจ้งความอยู่ที่สภ.กระทู้ จังหวัดภูเก็ต เดี๋ยวนี้คดีออนไลน์ผมก็เพิ่งได้ความรู้จากท่านผู้กำกับสภ.เมืองไอ้สภ.กระทู้ เลยขออนุญาตเอามาแบ่งปัน ผมก็เลยได้ไปสอบถามก่อนที่ไปคุยกับพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนชื่อว่าพันตำรวจโทวัฒนาธร บ่บอกนามสกุล ผมก็ได้ข้อมูลจากน้องเขา ก็แปลกใจว่าเหตุเกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดมั้ง เดี๋ยวนะเบิ่ง เหตุเกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ด แต่ว่าในในในระหว่างการโอนเงินเนี่ยใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที เขาโอนเงินมาปุ๊บก็โอนต่อไปปั๊บ โอนไปบัญชีปลายทางในห่วงเวลานั้นครับ ต่อมา มีผู้เสียหาย ไปแจ้งความอยู่ที่สภ.กระทู้ พนักงานสอบสวนสภ.กระทู้ แป๊บเดียว บอกว่าออกหมายเรียก ออกหมายเรียกหมายเรียกพยานเอกสารไปอายัดบัญชีธนาคาร เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวก็จะออกหมายเรียกน้อง นามสมมุติชลดานี่แหละต่อไป ปรากฏว่าน้องชลดาก็เป็นเหยื่ออีกคนหนึ่งของแก๊งมิจฉาชีพ ต่อมาพนักงานสอบสวนมันเป็นที่สังเกตเป็นที่ผิดสังเกตคือพนักงานสอบสวนโทษจิก น้องชลดาเนี่ย ได้บันทึกเสียงไว้มีคลิปเสียงอยู่แต่ว่าบ่เอามาเปิดหรอก หลังจากได้รับความกระจ่างจากท่านผู้กำกับแล้ว ก็เลยขออนุญาต ผมสิเปิดเสียงการสนทนาขออนุญาตท่านผู้กำกับแล้วกัน ท่าน อนุญาตหรือบ่อนุญาตแต่ว่าผมขอแล้วขอแล้วก็สิเปิดตัวพอ อืม เป็นคลิปเสียงที่ได้สนทนาแล้วคลิปเสียงสนทนาเนี่ย ผมว่าเป็นประโยชน์กับสังคมนะ เป็นประโยชน์ต่อ ต่อผู้บริสุทธิ์ ต่อประชาชนทั่วไป ฟังเบิ่งแล้ว ยังมีอีกหลายสถานีตำรวจที่บ่สามารถดำเนินการได้คือ เชกเช่นสภ.กระทู้ลองไปฟังเบิ่งครับท่านผู้กำกับสวัสดีครับ
ครับผม
เอ่อตรวจจากการตรวจสอบเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ คือเรื่องนี้มันมันมันอย่างเงี้ยน่าน่าจะเข้าใจผิดนะครับน้องแต่ว่าคืองี้มันมีการแจ้งความครับโดยผู้เสียหายเขาเป็นคนจีนและมีภรรยาเป็นคนไทยเขาจะโอนเงินไปที่เมืองจีน
ครับ
เขาจะอ่าโอนเงินแล้วก็แลกเป็นเงินหยวนเพื่อจะโอนไปเมืองจีนให้แม่ที่ป่วยครับ
ครับ
แล้วก็มันก็แฟนเขาอะก็เข้าไปดูในเฟซ เฟซรับแลกเงินเขาต้องการด่วนอะนะก็ไปเจอเฟซของคนร้าย คราวนี้ก็คือรับแลกเงินแล้วก็ ให้โอนไปที่บัญชีของเนี่ยอ่าชื่อชื่ออะไรนะชลดาใช่ไหม
ชลดาชชลดาแสงไกลครับ
ชลดา แล้วก็ อ่าพอ ทางนี้หลงเชื่อก็โอนเงินไปครับมีเส้นทางการเงินชัดเจน
ใช่ใช่
แล้วก็โอนไปที่ชลดาแล้วชลดาเนี่ยโอนไปที่คนที่ อ่าคนคน อีกคนหนึ่งซึ่งก็น่าจะถูกหลอกว่าเป็นการเขาเป็นคนเขาเป็นคนที่ซื้อขายเหรียญคริปโตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อ่าเป็นเป็นการโอนเงินโดยอ้างเขาใช้เฟซอีกตัวเนี่ยคนร้ายว่าไปไปที่เอ่อประสานเท่าที่ผมรู้คร่าวๆนะครับคือประสานไปที่ตัวคนที่ชลดาโอนไปว่าเขาจะซื้อเหรียญคริปโตครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อ่าคนที่ได้รับเงินไปเนี่ยก็โอนเหรียญคริปโตแต่มันเข้าไปที่ address เข้าไปที่กระดานคริปโตระบุตัวตนไม่ได้ครับ
ครับ
ก็ก็คือคนร้ายสรุปแล้วคร่าวว่าคนร้ายเนี่ย อ่าเป็นการ จุดจบ ตอนแรกก็คือหลอกเอาเงินอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าจุดจบคือเขาได้เหรียญคริปโตไป
ครับ ครับ
แต่คราวเนี้ยคุณชลดาเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องเลยไม่ได้เพราะว่าเส้นทางการเงินชัดเจนแล้วก็เป็นการโอนจาก ผู้เสียหายเข้าไปในบัญชีเขาตั้งแต่แรกครับ
ครับ
แล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียผลประโยชน์จาก การโอนเงินที่เห็นได้ชัดเจน
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่าเขาอยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ร้อยเวรยังไม่ได้ออกหมายเรียกนะครับแต่ว่าลงในระบบ police online dot com เรียบร้อยครับ
อ๋อหมายหมายหมายเรียกผมส่งให้ท่านแล้วหมายหมายเรียกผมส่งให้ท่านแล้ว
เป็นเป็นระบบ หมายเรียกไหนฮะ
หมายหมายเรียกถึงชลดาส่งให้ท่านแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ส่งทาง เอส เอ็ม เอส ครับ
หมายเรียกอ่ะ
ใช่หมายหมายเรียกออกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ประมาณหลังจากคุยกันยี่สิบนาทีเขาก็ออกหมายเรียกเลยครับ
อ๋อแต่ว่าจะจะจะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าระบบของตำรวจตอนนี้ถ้ามีการแจ้งเข้าระบบเนี่ยมันจะอายัดบัญชีให้เลยนะครับ
ครับ
มันจะอายัดบัญชีให้เลยสิบห้าวันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการอายัดต่อแล้วก็ขอรายการเดินบัญชีจากธนาคาร เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าคุณชลดาอยากจะรู้ละเอียดจริงๆเนี่ยสามารถจะสอบถามกับร้อยเวรได้เลยครับแต่ว่าก็สามารถการการที่ว่าจะจะเอ่อบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเลยคงไม่ได้แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยจริงๆถ้ามีการไกล่เกลี่ยตกลงกันได้เนี่ยจริงๆทางฝั่งเท่าที่ผมฟังก็คือผู้เสียหายเขาต้องการเงินคืนนะนะปกติแหละผู้เสียหายที่ถูกหลอกก็อันดับแรกต้องการเงินคืนนั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าสามารถนำหลักฐานมาแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ก็มีการพิจารณาของร้อยเวรอยู่แล้วครับ
อย่างนี้
ให้ให้เขาประสานร้อยเวรเลยก็ได้ครับพี่
คือคือคืออย่างนี้ท่าน
ฮะ
จากจากการที่ผมได้ได้ได้ดูนะได้ได้ดูเส้นทางของการเงินเนี่ยเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ก็มันก็มีเหตุเหตุที่ผมฉุกคิดอยู่หลายประการประการที่หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าทางผู้เสียหายที่ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยถูกหลอกมันมันมันหลอกเป็นทอดๆแล้วเส้นทางของการเงิน
ครับ
ที่โอนไปสามบัญชีเนี่ยบัญชีที่
ฮะ
มันมีอยู่หนึ่งในบัญชีนั้นอ่ะมี มีเอกสารเป็นสำเนาบัตรประชาชนด้วย
อืม
มีสำเนาบัตรประชาชนด้วย หนึ่งในสามบัญชีนั้น
อืม อืม
ทีนี้ ที่ไอ้ที่ฉุกคิดอยู่นิดนึงก็คือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยโทรจิกผู้โทรจิกน้องชลดาเนี่ยทั้งวันเลยวันนี้โทรจิกมาก
ครับ
มันก็เลยทำให้ผมผมอดสงสัยไม่ได้
ครับ คือคืออย่างนี้พี่คดีคดีคดีเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเข้าระบบแล้วมันต้องทำให้จบเลยครับมันจะต้องทำให้จบมีขั้นตอนที่ต้องทำให้จบ แต่ว่าถ้าถ้าคู่กรณีสองฝ่ายตกเนี่ยอันนี้อันนี้ผมสันนิษฐานเอาเองนะครับ
ครับ
ถ้าคนทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาจริงเอาจังมากครับแล้วก็ต้องรายงานทุกระยะ แต่ถ้าคู่กรณีสองฝ่ายตกลงกันได้เนี่ยมันก็จบสามารถจะจบเรื่องได้พี่นึกออกใช่ไหมฮะ
อันอันอันนึกออกอยู่แต่แต่ประเด็นคือประเด็นเนี่ยเขาเนี่ยนะเขาเป็น
ของ ครับ
ถูกต้องเขามาเกี่ยวข้องโดยที่เขาได้รับผลประโยชน์ในการ
อืม
โอนเงินอันอันถูกต้องแต่ทีนี้เราเราก็ไปดูประวัติของร้อยตำรวจพันตำรวจโทคนนี้เราผมก็ไปดูประวัติประวัติที่ผ่านมาโอ้โหมันก็โชคโชนมากโดนสอบโดนอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ฮะ ครับ คืออย่างนี้พี่คือเราจะไปเราจะไปอย่างนั้นไม่ได้ครับคือมันต้องกรณีกรณีไป
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้ท่านคือคืออย่างนี้ผมผมเลยตั้งข้อสังเกตว่าจากประวัติตรงนี้แล้วก็โทรจิก
ครับ อืม
โทรจิกน้องชลดาเนี่ย เขาก็อัดเสียงไว้ทั้งหมดอ่ะนะผมก็ได้ฟังเสียงอัดเสียงไว้ทั้งหมดอาจจะประสงค์ดีหรืออาจจะอาจอาจเขาอาจจะเป็นคนกลางเพื่อจะทำให้ให้คดีจบอย่างที่ท่านท่านท่าน
อืม ครับ ครับ ครับ
กำลังอธิบายให้ผมฟังทีนี้
ครับ
เราก็เลยคิดมากไง ทีนี้
ฮะ
อย่างนี้ทีนี้
ไม่ไม่คืออย่างนี้ผมนำเรียนพี่อย่างนี้คดีเนี้ยพี่ มันเข้าสู่ระบบ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับพี่ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่มันจบได้สองวิธีคือหนึ่งการดำเนินคดีออกหมายเรียกหมายจับสองก็คือคู่กรณีสามารถไกล่เกลี่ยตกลงกันได้แล้วคดีสิ้นสุดครับพี่เพราะฉะนั้นมีสองทางหนึ่งก็คือคุณต้องดำเนินเรื่องไปคุณจะต้องทำหมายเรียกหมายจับทำสอบปากคำหรือสอบพยานต่างๆไปให้จบคดีนี้สองก็คือว่าคุณสามารถจะไกล่เกลี่ยหรือคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันได้ครับมันมีสองทางแค่นี้ครับพี่
ครับ ครับ ท่าน
คดีเนี้ยมัน
ท่านท่านอย่างนี้อย่างนี้
ครับผม
อ่าอันนั้นก็พอรับฟังได้
ครับ
แต่ที่มันผิดสังเกตคือหลังจากที่พูดหลังจากที่โอนเงินเสร็จภายในยี่ประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยหมายเรียกออกเลยอ่ะ
ครับ
ผมเลยงงไง
หมายเรียกออกเลย
ใช่หมายเรียกผมส่งให้ท่านแล้วท่านลองดูหมายเรียกสิ
อืม อืมผมผมไม่เห็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้แล้วกัน
เอ่อแล้วแล้วแล้วหมายเรียกที่บอกว่าหมายเรียกออกเลยเดี๋ยวนะครับผมกำลังเข้าไปดูอยู่ หมายเรียกออกเลยเนี่ยมันลงนามด้วยพันตำรวจโท วัฒนาธรบำรุงถิ่นเลยนะ
อ่าครับ
จริงๆจริงๆหมาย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 เรียกนี่
อ่าเดี๋ยวผมดูให้แล้วกัน
ออกโดยผู้กำกับไม่ใช่เหรอครับหรือยังไง
ไม่ไม่ครับร้อยเวรครับร้อยเวรครับหมายหมายเรียกอะไรครับเดี๋ยวผมยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน
อ๋อร้อยเวร เอ่อเดี๋ยวนะครับหมาย
ครับ
ออกหมายหมายหมายเรียกเอกพยานเอกสารคือประมาณ
ถูกแล้วพี่อันนี้ต้องออกในระบบครับพี่หมายเรียกพยานเอกสารคือหมายเรียกอ่าข้อมูลธนาคารไงพี่
ผมผม
ต้องออกครับ
ผมเข้าใจว่ามันมันลักษณะมันเหมือนเป็นขบวนการที่เราที่แต่
ไม่ไม่ใช่ครับพี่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 ยังไม่เข้าใจระบบไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ตอนนี้ระบบนี้ครับเมื่อผู้เสียหายแจ้งความปั๊บ อ่ามันจะต้องอายัดระบบมันจะอายัดให้เลยครับพี่หนึ่งสองร้อยเวรจะต้องจะต้องเลยนะครับทันทันทีทันใดหรือไม่ชักช้าเกินไปภายในวันนั้น คุณจะต้องขอหมายเรียกพยานเอกสารคือหมายเรียกพยานเอกสารการเดินบัญชีของธนาคารเลยครับพี่
ครับ ครับ
สองอันนี้ต้องทำคู่กันเลยภายในวันเดียวหรือสองอย่างช้าไม่เกินสองวันแต่ผมลงว่าผมไม่ทำภายในวันแรกครับพี่
อ๋อ ถ้าถ้าอย่างนั้นมัน
ตัวนี้เปล่าตัวตัวนี้ว่าผมไม่ผมไม่เห็นหมายเรียกที่พี่ว่าเป็นหมายเรียกผู้ต้องหาหรือหมายเรียกอะไร
ใช่ใช่ ใช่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 
อ๋อหมายเรียกพยานใช่ไหมครับอ๋อนั้นอย่างนั้นนั้นถูกขั้นตอนแล้วครับพี่ครับ
ใช่ อ๋อถ้าถูกขั้นตอนไม่เป็นไรเราเราก็คือ
ถูกขั้นตอนครับพี่ถูกขั้นตอน
เพียงเราสงสัยผมผมสงสัย
คือ คือมันจะต้องแนบแนบแนบไฟล์ไอ้คือมันมีระบบตอนเนี้ยพนักงานสอบสวนเขาต้องทำตามระบบนี้หมด
ครับ
คือเอ่อทางตรนี่กำหนดให้เพื่อให้ เร่งรัดการดำเนินการไม่ให้เกิดความเสียหายกับผู้เสียหายน้อยที่สุดพี่
ครับ
แต่ว่าโรงพักผมเนี่ยจะมีข้อสั่งการเลยคุณร้อยเวรรับเรื่องแล้วจะต้องทำสองอย่างเนี้ยภายในวันเดียวหรืออย่างช้าสองวันแต่ส่วนใหญ่จะทำวันเดียวพี่
ครับ
ภายในวันนั้นเลยครับพี่อ๋อถ้าถ้าหมายเรียกพยานเอกสารก็ก็อยู่ในระบบแล้วครับพี่อ๋อผมผมต้อง
โอ้ โอเคถ้าอย่างนั้นไม่ไม่เป็นไรก็พอเข้าใจได้ทีนี้
ครับครับครับ
ทีนี้เอาละมามาคุยถึงประเด็นว่า
ครับ
จริงๆเนี่ยเอ่อน้องคนนี้จะต้องไป
ฮะ
ไปไปแจ้งความจับนางสาวกอไก่ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นต้นเรื่อง ใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมท่าน
ก็ต้องนำพยานหลักฐานเนี่ยพี่ถ้าผมแนะนำนะ
ครับ
นำพยานหลักฐานแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม เลยพี่
ครับ
แล้วแต่ว่าที่เกิดเหตุเขาของเขาเนี่ยน่าจะเป็นที่ถ้าผมไม่จังหวัดอะไรนะครับพี่
หนองบัวลำพู
น่าจะเป็นที่หนองบัวลำพูแต่ว่าเข้าระบบได้ได้ได้เลยครับแล้วก็ส่งรายละเอียดไปให้แอดมินครับพี่แล้วเขาก็จะทำถ้าเขามีอีเมลนะเขาจะเห็นหมดว่าตำรวจทำอะไรก็ตำรวจก็จะทำคล้ายๆกันแต่อยู่ที่ศักยภาพแต่ละโรงพักนะพี่
อ๋อ ครับ ครับใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้เราจะทำให้ให้ให้มันมันเร็วขึ้นและมันสะดวกขึ้นสำหรับผู้เสียหายเขาครับพี่ระบบนี้ครับพี่
ผู้กำกับผมผมฟังมาเนี่ยผม ผม ผมค่อนข้างที่จะเข้าใจในในระบบของท่านถ้าถ้าถ้าฟังตามที่ตามที่ท่านอธิบายมาผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
เป็นเรื่องที่ดี
ดีดีดีพี่คือตรงเนี้ยพี่คดีออนไลน์แบบเนี้ยหลอกแบบเนี้ย วันหนึ่งอะพี่โอ้โหผมว่านะแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นน่าจะเกือบร้อยเรื่อง
น้อยไปมากกว่านั้นท่านมากกว่านั้น
ถ้าไม่ทำระบบให้ดีอะพี่มันมันไม่ไหวพี่มันมันไม่บางคนก็ไม่แจ้งไงพี่บางคนก็ไม่แจ้งบางคนก็ไม่อยากยุ่งยากบาง
เออ แต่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 พอรู้ว่าท่านท่านทำหนึ่งสองสามอย่างนี้เออผมในในในฐานะที่ผมเป็นประชาชนผมอาจจะเป็นเหยื่อคนหนึ่งแต่ฟังฟังท่านแล้วผมว่าเออผมก็อุ่นใจนะ
แต่ที่แจ้งอะพี่ ครับครับ ครับครับ เราเราทำให้เต็มที่พี่แต่ว่าบางอย่างเนี่ยศักยภาพของ ของ
โรงพัก
ตำรวจแต่ละโรงพักอ่ะมันจะไม่ถึงพี่ในการเช็ค พวกนี้มันมีวิธีการพวกนี้เก่งคอมอ่ะพี่แล้วก็มีวิธีการหลบเลี่ยงเยอะแยะเลย เราก็ไปไม่ถึงบางทีอ่ะ
อืม
เราเราก็อาจจะส่งไปให้สอทถ้าเรื่องที่ซับซ้อนมากๆอ่ะพี่ ครับแต่แต่เรายอมรับว่าบางทีเราเราไม่สามารถเช็คได้ไหนจะรอข้อมูลจากธนาคารเนี่ยมันก็ใช้เวลาครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเร็วขนาดว่าอยู่ในระบบนะพี่นะ
อ๋อ ครับ เอา เอาเอาเป็นสรุปว่าเดี๋ยวผมคุยกับน้องน้องน้องชลดาก่อน
ใช่ใช่ใช่เอาหลักฐานเราเอาหลักฐานที่ช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของเราเนี่ยจะนัดมาพบผู้เสียหายหรือยังไงก็แล้วแต่ให้ให้เอ้ยไม่ใช่นัดพบผู้เสียหายนัดพบร้อยเวรนะพี่
ครับ ครับ
อ่าเอาไปแสดงให้ให้ให้มากที่สุดนะครับพี่
ครับแล้วแล้ว
หรือว่าหรือว่าผมแนะนำว่าลองลองคุยกับร้อยเวรดูก็ได้ครับก็ก็ผมผมสอบถามมาแล้วแหละเมื่อกี้แล้วก็สอบถามแอดมินของโรงพักผมที่ควบคุมมานะก็เลยรู้ว่าเรื่องนี้มันอยู่ในระบบอยู่แล้วครับพี่
ครับ อ๋อ ถ้าแสดงว่าท่านท่านได้แจ้งทางทาง
อ่าครับผม
พนักงานสอบสวนไปแล้วนะถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรตามพนักงานสอบสวนดูนะครับว่าจะมีทางออกอะไรยังไงบ้าง
แจ้งแล้วครับแจ้งแล้วครับ ได้ได้ได้พี่ได้ได้ไม่มีปัญหาครับถ้าถ้าเนี้ยผมผมเช็คก่อนที่ว่าผมจะคุยกับพี่ผมเช็ค
นะครับท่าน ครับ
พนักงานสอบสวนแล้วก็เช็คกับในระบบแล้วในระบบอ่าแอดมินเนี่ยก็มานั่งอยู่กับผมนี่แหละผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ
อ๋อครับ ครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ครับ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 
ท่านผู้กำกับขอบพระคุณอย่างสูง
ได้ครับได้ครับผมครับผม
ครับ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 สวัสดีครับ จากการได้พูดคุยกับท่านผู้กำกับสภ.กระทู้ เฮ็ดให้ได้ความรู้เพิ่มเติมอีกมากมายตอนนี้ ผมไปฉุกคิดอยู่ที่สภ.เมืองอุดรธานี มีแผนกรับเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงออนไลน์คดีโซเชียล โดยเฉพาะฉ้อโกงออนไลน์เนี่ย การโอนเงินการโอนเงินผิดหรือโอนมีการหลอกลวงการโอนเงินเนี่ย ถ้าเป็นอย่างที่ท่านผู้กำกับสภ.กระทู้ว่าจริงๆมันต้องเป็นไปตามนี้ เคยมีน้องคนหนึ่งอ่ะ ที่เป็นข่าวอ่ะโอนเงินผิดบัญชีเห็นปะ โอนเงินผิดบัญชีอยู่ทางไหนอยู่ทางสุพรรณบอกสามแสนบาทโอนไปทางศรีสะเกษหรือทางบุรีรัมย์นั่นแหละ โอนไปทางนั้นปรากฏว่าคอลเซ็นเตอร์ ให้ไปติดต่อธนาคารธนาคารให้ไปติดต่อจังสันหนึ่งสองสามให้มีใบแจ้งความ ไอตัวใบแจ้งความจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นอย่างที่ท่านผู้กำกับว่าเนี่ยมึงต้องอายัดให้เขาทันที และอายัดภายในสิบห้าอายัดมีระยะระยะอายุอายัดคือสิบห้าวัน เป็นไปตามกฎหมายไหม แต่ที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วอันที่หนึ่งเลยตำรวจบ่มักรับแจ้งความ อาจจะเป็นว่าความขี้เกียจ หรืออาจจะเป็นเพราะสันดาน ของตำรวจพนักงานสอบสวนบางคนขี้คร้านเฮ็ดคดีเป่าแมงคดี ก็เลยบ่รับ รับกันรับเพียงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน อันนี้มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าในกรณีที่ผู้บริสุทธิ์ ที่บ่รู้หีเตาหีแล่น แล้วก็อยู่ๆไปถูก ขบวนการเขาไปสู้ขบวนการเนี่ยก็บ่รู้อ่ะนะ สุดท้าย ก็ไปถูกอายัดบัญชี คันที่แกล้งกันแกล้งกัน เลยที่มีวิธีการป้องกันแก้ไขอย่างไรหรือว่า ต้องไปดำเนินคดีภายหลังว่าไปแจ้งความเท็จ จังสันบ่อันนั้น ระบบที่ดีของโปลิสออนไลน์เพราะว่าดีนะดีมากๆเลยแต่ว่าตำรวจ สักกี่คนพนักงานสอบสวนสักกี่คนล่ะ ที่ที่เข้าใจและก็รู้เรื่องอย่างเช่นท่านผู้กำกับสภ.กระทู้ มองเบิ่ง วัตถุประสงค์ ของพนักงานสอบสวนแล้วถ้าตามคำอธิบายของ ผู้กำกับนะ เขาต้องการที่จะแก้ไขปัญหา ผู้เสียหายที่ถูกหลอก ก็สิก็สิได้เงินคืนแล้วปลายทาง ก็สิบ่ต้องถูกดำเนินคดี จาก หนองบัวลำพูไปภูเก็ตค่าใช้จ่ายแต่ละเที่ยวว่าไม่น้อยๆ แต่ว่าถ้าทางนั้นเขาเสียหายจริงถ้าว่าเป็นขบวนการ เพราะว่าทางนี้ก็ ก็ก็ก็ต้องไปพิจารณาเบิ่งว่าสิไปเสี่ยงเอาว่าล่ะสิไปสู้ว่าล่ะคดีพ่อเอ้ย ถ้าลงไปสิบเทื่อสิบเทื่อมันบ่เสร็จอยู่แล้ว เทื่อละห้าพันแต่มันเป็นไปบ่ได้ แต่แต่ละครั้งที่ไปบ่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ถ้าสิไปเครื่อง นั่นล่ะแฮงแพงขึ้นคันสิขับรถ โอ้ยล่องเมืองเสร็จแล้วกรุงเทพภูเก็ตพอเลย ใกล้แต่หึง จาก กรุงเทพภูเก็ตเก้าร้อยกว่ากิโลเก้าร้อยห้าสิบกิโลจากกรุงเทพมาหนองบัวลำพู บ้านบกนนเลี่ยง อีกประมาณหกร้อยกิโล ตีคร่าวๆว่าพันหาไปกับ สามพัน เดินทางอีกสามมือไปกับประมาณห้ามือ หามือครึ่ง เทิงอยู่เทิงกินอีก บ่มีผู้ใดอยากม่วนดอก ถูกพ่อไปถูกคดีมาแต่มีแต่เป็นทุกข์แต่ว่า เอาละเมื่อเฮารู้แล้วว่าเกิดความผิดพลาด ทางน้องชลดาเนี่ยเอาละเขาผิดพลาดแล้ว เขาผิดพลาดแต่ว่าในส่วนของคนที่รับโอนบัญชีอีกสามคนผมจะให้เบิ่งเลขบัญชีนะอีกสามคนเนี่ย บ่รู้ว่าผู้ใดสิโดนแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ต้องต้องไปแจ้งความอ่ะเนี่ย อันนี้เป็นพยานเลขเอกสารที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นเลขบัญชี เป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยของนายสิทธิกร นายสิโอนครั้งแรก สองทุ่มเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาที โอนครั้งแรก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทโอน ประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโอนครั้งที่สอง สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบห้า บาท เมื่อสองทุ่มสิบสี่นาที เงินเข้าก็จะอยู่ก้อนนี้แหละก้อนหน้านี้เล็กน้อยประมาณก้อนหน้านี้ประมาณทุ่มครึ่งเงินเข้า เงินเข้าทุ่มครึ่งก็โอนไปตามคำสั่งของนางสาวเอ หรือ อีเอหรือนางกอไก่นั่นแหละ โอนไปตามคำสั่งนั้น ซึ่งต่อมา จากการพูดคุยสอบถามลูกหลานแล้ว อันนี้บัญชีสุดท้ายนัทนัทธิดาเนี่ยบัญชีสุดท้าย บ่แน่ใจว่านัทธิดาอาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งหรืออาจจะเป็น เป็น แก๊งมิจฉาชีพก็ได้ ให้โอนเพียงร้อยบาทนี่เดี๋ยวค่อยไปตามค่อยไปตามอีกทีหนึ่ง ผมก็ได้พูดคุยกับ ผู้รู้ ว่า กลโกงมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เนี่ย อันตรายเมื่อก่อนนี่ ทักมาทาง ขอความอย่างอื่นหรือก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์ ติดต่อมาทางบอกว่าระบบไปรษณีย์ไทยยังอันนั้นมันล้าสมัยไปแล้วเดี๋ยวนี้ติดต่อมาทางเฟซบุ๊ก สิมีค่าตอบแทนให้ขอยืมเลขบัญชี จำเป็นเร่งด่วนหนึ่งสองสามสี่ห้าก็อาศัยคนที่บ่รู้อีกคือกันนั่นแหละ อันนี้ยังถือว่าเป็นรูปแบบใหม่อยู่ แล้วก็ได้ให้ค่าตอบแทนพร้อม เพิ่นก็คิดว่าสิได้มาง่ายๆซะแล้วบักสังขายเลขบ่เซ็กจังได๋ก็บ่ออกแท้ศูนย์สองพอเอ้ยออกมานี่ว้าย ขี้เต็มกางเกงเด้เต็มๆเลยบัดนี้นี่แหละเขาว่าบักสังขายเลขบ่เซ็ก ถือคักๆเอาละสรุปสุดท้าย หลังจากประมวลเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับน้องชลดาแล้ว ผมเลยมีความเห็น ว่าสิให้น้องชลดา ไปแจ้งความดำเนินคดีครับเนี่ยนายสิทธิกร นายสิทธินายสิทธิกร บ่บอกนามสกุล แล้วก็รวมถึง นางสาวณัฐธิดา ก็ต้องไป บ่รู้ว่าอยู่ไสอะออกหมายเรียกแล้วก็ให้ไปอายัดบัญชีเฮ็ดคือกันกับแบบนี้แหละ ไปหาพนักงานสอบสวนก็ให้พนักงานสอบสวนฟังคลิปของท่านผู้กำกับสภ.กระทู้คือกัน ว่าท่านดำเนินการแจ้งความจริงๆเป็นจังได เขาสู้ระบบเป็นจังไดโปลิสออนไลน์มันเป็นดีจังไดมันเป็นจังได เออนี่แหละกลโกงฉ้อโกงออนไลน์นะครับ แต่ว่าถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะ น้องชลดาโอ้ยนอนบ่หลับแล้วพอเอ้ย สองมื้อ วานประสาทสิกินพุ่นแล้ว เดือดร้อน ครอบครัวเดือดร้อนพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายก็มาจบอยู่ที่ผมนี่แหละ ถึกแล้วล่ะคิดไม่ออกบอกเกรียงไกรมาฮอดพอเอ้ยทางสว่างเลย สรุปสุดท้ายจบ ผู้ใดเว้าก็บ่เชื่อดอกเพราะว่าฟังเหตุมาแล้วไปฟังปรมาจารย์ไปฟังฝ่ายกฎหมายก็มาแล้ว มาฟังสรุปสุดท้าย มาฟังผมจบอยู่ที่ผมคือเอาเรื่องเล่าต่างๆมาประมวลเอาเรื่องที่ผู้กำกับเว้ามาประมวลเอาเรื่องของ ทนายอานนท์เว้ามาประมวลเอาเรื่อง ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็มาประมวลเขากับว่าเฮาสิสรุปจังใด สู้ไปไหวหรือบ่ไหวคิดเอาเอง เป็นกลโกงรูปแบบใหม่ของมิจฉาชีพ เป็นกลโกงรูปแบบใหม่ที่มิจฉาชีพตอนนี้บ่ได้ใช้ โทรศัพท์ ที่โทรหาคอลเซ็นเตอร์อีกแล้วบ่แม่นแล้วนะครับอ่ะ คัน ผู้ใดมีประสบการณ์เรื่องเล่า ลักษณะคล้ายคลึงกันกับที่ผมเล่ามาที่ผมเล่าถึงมา เอามาแบ่งปัน นะครับโดยความยินดีเอามาแบ่งปันนะครับ